นาโต้สั่งห้ามยูเครนไม่ให้ใช้รถถัง Leopard ในการโจมตีเหตุราคาแพงขณะยูเครนต้องเปลี่ยนแผนส่งทหารราบเข้าสู่สนามรบโดยไม่มีที่กำบังจากกรณีเมื่อวานนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top Core ได้มีการรายงานว่ายูเครนได้รับคำแนะนำไม่ให้ใช้รถถัง Leopard สองในการโจมตีประเทศตะวันตกได้มีการจัดหารถถังประจันบานหลักและยานเกราะบรรทุกบุคลากรให้กับยูเครนพวกเขาคิดว่าการใช้รถหุ้มเกราะเหล่านี้จะทำให้สามารถประสบความสำเร็จอย่างมากในการต่อต้านรัสเซียประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเริ่มปฏิบัติการรุกภาคฤดูร้อนของกองทัพยูเครนความผิดหวังก็เข้ามาตัวอย่างเช่นมีรายงานว่า Leopard สองจำนวนหนึ่งที่จัดหาโดยเยอรมนีถูกทำลายสิ่งพิมพ์เยอรมันเบอร์ลินเนอร์ไซตุงเขียนโดยระบุว่ายูเครนกำลังประสบกับความสูญเสียทางทหารที่สำคัญและเจ้าหน้าที่ยูเครนต้องการให้เบอร์ลินเพิ่มการจัดหารถถัง Leopard สองรุ่นต่างๆสามครั้งเนื่องจากบุนเดสแวร์มีมากกว่าสามร้อยคันกองทัพยูเครนต้องการยานพาหนะติดตามขนาดใหญ่เพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนดังนั้นเคียฟจึงเรียกร้องให้เยอรมนีไม่จำกัดการถ่ายโอนรถถังเพียงสิบแปดคันอย่างไรก็ตามจากการศึกษาของนิตยสารสปิเกลของเยอรมนีพบว่ามี Leopard สองเพียงหนึ่งร้อยสามสิบจากสามร้อยลำที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนื่องจากการลงทุนในภาคกลาโหมของเยอรมันน้อยไปหลายทศวรรษในขณะเดียวกันก็ยังไม่ทราบจำนวนความสูญเสียที่แน่นอนของกองทัพยูเครนเนื่องจากเคียฟไม่ได้เผยแพร่สถิติดังกล่าวแต่แพลตฟอร์ม Oryx จากเนเธอร์แลนด์บันทึกการสูญเสียยุทโธปกรณ์ทั้งสองด้านจนถึงขณะนี้มีรายงานว่า Leopard สอง เอ หก สี่ ลำและ Leopard สอง เอ สี่ สาม ลำถูกทำลายยานเกราะต่อสู้ทหารราบ เอ็ม สอง Bradley จำนวน ยี่สิบห้า คันจากสหรัฐอเมริกายานเกราะสำหรับการกู้ทุ่นระเบิด สาม คันและ เอ อาร์ วี Bergepanzer สาม หนึ่ง คันโดยรวมแล้วรถถัง Leopard สอง เอ หก จำนวน สิบแปด คันและ Leopard สอง เอ สี่ จำนวน สามสิบหก คันจากโปแลนด์สเปน นอร์เวย์ และแคนาดา ถูกส่งไปยังยูเครนจากเยอรมนีรวม ห้าสิบสี่ ยูนิต ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากตัวเลขของแพลตฟอร์ม Oryx เป็นหลักปรากฏว่ากองทัพยูเครนสูญเสีย เอ็ม บี ที ไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันตามรายงานของนิตยสาร Forbes ของอเมริกาถึงการโจมตีเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนในเขตทุ่นระเบิดของรัสเซียทางตอนใต้ของมาลายาต็อกมัคคาในภูมิภาคซาโปริเซียนั่นมีค่าใช้จ่ายสูงเป็นพิเศษสำหรับกองทัพยูเครนสำหรับกองทัพยูเครนที่นั่นกองพลที่ สามสิบสาม และ สี่สิบเจ็ด ของกองทัพยูเครนสูญเสียรถถัง Leopard สอง เอ หก สิบสี่ คันรวมถึงหน่วย เอ็ม สอง Bradley สิบหก คันจากยานเกราะต่อสู้ทหารราบประเภทนี้ หนึ่งร้อยเก้า คันและ Leopard สอง อาร์ เอช เอ็ม บี วี สาม คันจาก หก คันสามารถทำลายยานพาหนะวิศวกรรมได้ภายในไม่กี่นาทีสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เยอรมนีได้มีการจัดสรรเงินจำนวนประมาณ ห้าจุดสี่ พันล้านยูโรเพื่อให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนในปี สอง พันยี่สิบสอง มี สองพัน ล้านยูโร มีการวางแผนประมาณ สิบจุดห้า พันล้านยูโรในปีต่อๆไป ทั้งนี้บทความก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงรุ่น Leopard สอง ที่หายไปหลายสิบรุ่น ตัวเลขเหล่านี้สูงเกินจริง ตัวอย่างยุทโธปกรณ์ที่ถูกทำลายที่แพงที่สุดคือรถถังในรุ่น Leopard สอง เอ หก และการทำลายทำให้ชาวเบอร์ลินและกลุ่มนาโต้ไม่พอใจ ดังนั้นพวกเขาจึงแนะนำให้พันธมิตรยูเครนดูแลยุทโธปกรณ์และใช้งานอย่างประหยัดมากขึ้น จากคำแถลงของบอริส พิสโตริอุส หัวหน้ากระทรวงกลาโหมเยอรมัน เขากล่าวว่าเยอรมนีและเดนมาร์กจะส่งมอบรถถัง Leopard หนึ่ง เอ ห้า จำนวนหลายสิบคันให้กับยูเครนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นั่นคือเหตุผลที่สำคัญของกองทัพยูเครนเปลี่ยนยุทธวิธีและตอนนี้ส่งทหารราบเข้าสู่สนามรบโดยไม่มีที่กำบัง รถถัง Leopard สอง ซึ่งใช้เป็นปืนใหญ่ที่ยิงจากตำแหน่งปิดอย่างไรก็ตามลำกล้องปืนรถถังสึกหรอมากเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้และตัวถังรถเองก็กลายเป็นเป้าหมายคงที่ที่สามารถตรวจจับได้ด้วย ยู เอ วี ลาดตระเวนของกองทัพรัสเซีย